บ้านเราเนี่ยอันนี้เตือนกันอยู่ยังไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายนักแต่ว่าเตือนกันด้วยความไม่ประมาทนักวิชาการอาจารย์เสรีก็เตือนไว้นะครับปลายปีนี้เนี่ย นะครับมันจะเป็นไปได้ไหม เราลองไปดูประเทศประเทศปากีสถานครับคุณผู้ชมครับ เอาภาพมาให้คุณผู้ชมได้ดูเลยนะครับดูเนี่ยนะดูก้อนเมฆอย่างนี้แล้วฝนเทมาอย่างนี้ครับ เทลงมาอย่างนี้ครับเห็นไหมครับเห็นภาพเนี่ยเทลงมาอย่างนี้ อันนี้ก็ตั้งแต่ปากีสถานนี่ก็ตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาและต่อเนื่องกันมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยที่ฝนตกลงมาอย่างหนัก นะครับทำให้ประชากรของเขาสองร้อยกว่าล้านคนเนี่ยนะ ตอนนี้ สามสิบสามล้านคนนะครับตอนนี้เดือดร้อนอย่างแสนสาหัส ฝนที่ตกฝนที่เทลงมาอย่างหนักนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศ นะครับทำให้เกิดความเสียหาย เอ่อเป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับ จนนางเชอรี่เรมานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศของรัฐบาลกลางของปากีสถานเนี่ยแกก็บอกว่า แผ่นดินกลายเป็นมหาสมุทรขนาดใหญ่ เราไม่มีพื้นที่แห้งสำหรับสูบน้ำออกหนึ่งในสามของปากีสถานจมอยู่ใต้น้ำในขณะนี้จริงๆสถานการณ์ที่เราเผชิญนี้เกินทุกขอบเขต ทุกบรรทัดฐานที่เราเคยประสบมาในอดีตเราไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้ครับ นี่ท่านรัฐมนตรีของปากีสถานท่านพูดนะ แผ่นดินกลายเป็นมหาสมุทรขนาดใหญ่ เราไม่มีพื้นที่แห้งสำหรับการสูบน้ำออกครับ ตึกนี้จะพังราบลงมาให้เห็นนะครับคุณผู้ชมครับโรงแรมที่พัก พังภาพไปต่อหน้าต่อตาอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชมฮะ นี่คือภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นซึ่งปัจจัยหลักที่ทำให้น้ำท่วมหนักเป็นเพราะสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง นะครับขณะที่นายกรัฐมนตรีเซบาสซารีฟผู้นำของปากีสถานก็บอกว่ามวลน้ำไหลผ่านท่วมบ่าเข้าท่วมหมู่บ้านแห่งหนึ่งไปยังหมู่บ้านอีกแห่งหนึ่งบ้านเรือนหลายพันล้านหลัง บ้านเรือนหลายล้านหลังคาเรือนพังทลาย นะครับหรือไม่ก็ถูกน้ำท่วมจนมิด นะครับ แม้แต่พื้นที่ที่เป็นหุบเขา ทางตอนเหนือยังประสบภัยน้ำท่วมถนนสะพานที่เชื่อมหมู่บ้านต่างๆถูกตัดขาดจากพื้นที่รอบนอกและประชาชนหลายหมื่นคน นี่ที่นายกรัฐมนตรีปากีสถานท่านว่า มีผู้เสียชีวิตเกือบจะ สองพัน คนแล้วนะครับถึงตอนนี้ ประชาชนมากกว่า สามสิบสาม ล้านคนนะครับแล้วก็คาดความเสียหายว่า ไม่น่าจะต่ำกว่าหมื่นล้านเหรียญหรือราว สามแสนห้าหมื่น ล้านบาท นะครับหน่วยงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยปากีสถานก็บอกว่าอุทกภัยเริ่มขึ้นตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ทำให้ผู้คนเสียชีวิตนะครับแล้วก็ไร้ที่อยู่อาศัย คิดเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสัดส่วนประชากรของประเทศครับ นะครับองค์การสหประชาชาติก็รายงานว่ามีชาวปากีสถานไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คนต้องไร้ที่อยู่อาศัยบ้านเรือนถูกน้ำท่วมเสียหาย นะครับก็ได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ ปากีสถานภัยพิบัติที่เกิดขึ้นนะครับนี่เขาโดนทั้งสภาพความเปลี่ยนแปลงทางอากาศที่ทำให้ฝนตกลงมาอย่างหนักในขณะเดียวกันมันก็มีธารน้ำแข็งใช่ไหมนะครับที่เป็นเทือกเขาสูงอะนะครับนี่คือสิ่งที่เราบอกว่าถ้าไม่เกิดมันก็เกิดให้เห็น